สวัสดีครับ เฮ้ยพาเฮ้ย เฮ้ยพักอ่ะ ลาคิน
พ่อเฒ่าสู้หรือตาสู้ วัย แปดสิบห้า ปี บ้านอยู่ที่ตำบลหมอกจำแป่
สองอุ้ย
ตาอยู่ตัวคนเดียว
สองอุ้ย ก็เดี๋ยว
ไม่มีลูก
เมียเหรอ เมียใหม่อ่ะ
ไม่มีครอบครัวนะครับ
มีน่ะ
ตา
เดี๋ยวลูกเสียมาหาแล้วเนอะ
ได้รับการดูแลจากสะพานบุญครูหนึ่งมาเป็นเวลาสามปี
ก็แหละ ก็แหละใหม่
หลาน
เคยได้รับการผ่าตัด
ติดโควิดน่ะ
ตา สายตาของตานั้นเป็นต้อนะครับ ได้รับการผ่าตัด จาก คุณหมอภูวดลนะครับจำนวนสองครั้ง ปัจจุบันตาเริ่มมีปัญหาเรื่อง โรคหัวใจกำเริบนะครับ ตาก็อยากจะไปโรงพยาบาล ตาก็บอกว่าไม่เห็นครูหนึ่งมาเยี่ยมนานแล้ว ตาก็คิดถึง นี่คือกำลังใจ ที่ตาพูดออกมา ซึ่ง
สองอุ้ย
สะพานบุญครูหนึ่งก็
สองอุ้ย ก็เดี๋ยว
จะพยายามช่วยเหลือตาให้จนถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
เมียเหรอ เมียใหม่อ่ะ มีน่ะ แปดสิบอะไร แปดสิบห้าเนาะ อยู่ก็อยู่ก็เหลียวสบายแล้ว